สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่ผ่านเข้ามาเห็น กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ นี่ก็จะเป็นประวัติของเจ๊ตาวันที่สี่เนาะค่ะ ของเจ๊ตาเข้าไปอยู่ เข้าไปหกสองเนาะค่ะบ่เข้าตรง ลาวออกสองหกเนาะค่ะ นี่จะเป็นของวันที่สองเนาะ ยังบ่หลุดครับของเจ๊ตาเว้นงวดสองตัวเขาเว้นงวดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจังได เอฟ ซี เจ๊ตามีบ่เนาะ คอมเมนต์มาได้เด้อมีไผโชคไผหมานบ่เนาะค่ะ ถามข่าวข้าวกันเนาะหลังจากหวยออกเนาะค่ะ หลังจากลาวออกแล้ว ถามข่าวข้าวกัน เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางใหม่ค่ะ จะเป็นของวันที่หกเนาะ วันที่หก เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะใครจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวยเนาะ เอฟ ซี ใดก็ดีใจนำล่ะค่ะสายวิ่งสายรูดเป็นจังใดแน่เนาะมีตามบ่เนาะ สายวิ่งสายรูดของเจ๊ตา เจ๊ตาก็ได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าบ่ได้หลายเนาะ อันตามแนวทางของเจ้าของนั่นล่ะเนี่ยเบิ่งของหมู่ใส่นำ เอาแนวทางสองหกหกสองของเจ้าของนั่นล่ะ หยอดไป เอาวิ่งรูดค่ะมาเบิ่งของเจ๊ตาแนวทางใหม่เนาะ วิ่งรูดเก้า เก้ากับหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หางเหมือนเดิมค่ะเก้าหนึ่งเก้าสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวกับสามหางค่ะเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสอง เก้าหนึ่งแปด สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดอย่าลืมค่ะเก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่ง เน้นก็เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เป็นจังใดกันแน่ชอบกระจัดค่ะ ถ้าตามต่อเจ๊ตากะคัดกะพานเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางค่ะ พิจารณาเอาเนาะชอบกระจัดไปต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นของเลขลับน้ำโสมเลขลับน้ำโสมของเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ หนึ่งตัวสองตัวไม่มาเนาะ นี่ก็จะเป็นแค่ประวัติเพิ่นวันที่สองวันที่สองเข้าไปเก้าตัวเดียวอยู่วิ่งรูดเนาะค่ะ มาเบิ่งตามแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะแนวทางใหม่ ของเลขลับน้ำโสมลาวพัฒนาวันศุกร์ที่หกเนาะค่ะ วันศุกร์ที่หก เลขลับน้ำโสม เลขลับน้ำโสมของเพิ่นวิ่งลูดค่ะ เก้ากับเจ็ด สองตัวหกหางค่ะ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดแปด เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางเนาะค่ะเก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าสาม เก้าเก้าเจ็ดค่ะ เอากราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็วันที่หกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะ ใครจะตาม เลขลับน้ำโสมเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง คันหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเลขลับน้ำโสมเนาะ หลุดไปมือนี้มือหน้าเขาก็ไปใหม่เนาะ เอาต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปมาเบิ่งแนวทางของเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะเลขล็อกหนองบัวเข้าไปตรงๆเต็มๆค่ะสองหกข้างบนเนาะ สองหกบน ของวันที่สี่เลขล็อก เลขล็อกหนองบัวเนาะบ่ทันหลุด วันที่ อันนี้วันที่สี่เอ้าอันนี้อันใดของเพิ่นเนาะพี่น้อง วันที่สี่ เอามาผิดอีกแล้ว ผิดดอกค่ะมันนั่นเอามา ต่อไป ประวัติของเลขล็อกหนองบัวพอได้เอามาเนาะ หยิบของเทียนทะเลมาเนาะพี่น้อง ได้เล่าพัฒนาก็เลยลืมแน่ได้ก็ลืมบ่ได้ก็ลืมบ่เจตาเจ้าว่าติผิดผิดถึกถึกติ ครับขอโทษขออภัย เลขล็อกหนองบัวเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เอฟ ซี มีบ่น้อเลขล็อกหนองบัว มีไปตามเพิ่นบ่เนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะวันที่หก วิ่งรูดสามกับแปด สองตัวหกหาง สามแปดสามเจ็ดสามหก แปดสี่แปดห้าแปดหกค่ะ เบิ่นก็จะมีแปดแปดสามสาม สามตัวสามหาง สามแปดสี่แปดสามเจ็ด สามสามแปด วันศุกร์ที่หกสองทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอค่ะใครจะตามต่อเลข ล็อกหนองบัวเนาะ ชอบกระจัดขัดกระพานเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของไผ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอไผจะไปต่อรุ่นกันสองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาเนาะค่ะกับเลขล็อกหนองบัวเนาะเพิ่นก็เข้าไปอยู่ ต่อค่ะ เป็นของล็อกเทียนทะเลเนาะวันที่สี่ล็อกเทียนทะเลเข้าไป เก้าหกค่ะตรงตรงเต็มเต็ม เอฟ ซี มีไผตามเพิ่นบ่น้อได้บ่น้อพี่น้องโชคดีกันบ่น้อ ของล็อกเทียนทะเลค่ะ เข้าไป แบบบ่ต้องได้กลับเนาะค่ะ ไปแบบไม่ต้องกลับตรงๆไปเลยเนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเล คันมีผู้ใดได้ผู้ใดตามก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเข้าไปเก้าหกล่างเนาะ สองที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าไปสามวิ่งรูดเข้าตัวเดียวเนาะค่ะก็ถือว่าพอท่านหลุดเนาะค่ะ ล็อกเทียนทะเลเนาะ ถือว่าบ่หลุด ตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ล็อกเทียนทะเลวันที่หก เตรียมแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ เอาไปรุ่นกันสองทุ่มครึ่งค่ะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางถ้าหลุดไปกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา วิ่งรูดของเพิ่นให้มาค่ะ สี่กับแปด สองตัวหกหาง สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดค่ะ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับแปดแปด สามตัวสามหาง สี่แปดห้าแปดสี่เจ็ด สี่แปดสี่ค่ะ เน้นเพิ่นแปดห้า สี่เจ็ดแปดเจ็ดค่ะ หางเดียวค่ะสามตัวของล็อกเทียนทะเลหางเดียว พิจารณาเบิ่งพี่น้อง แปดสี่เจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ มักของไผชอบของไผก็จัดเอาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเอาอยู่ที่เฮาชอบแนวทางของเซียนใดเนาะ เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ไปเบิ่งใส่กันแล้วก็พิจารณาเอา เบิ่งพิจารณาให้เป็นอย่างสูงเนาะพิจารณาแนวทางเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเบิ่งใส่กันค่ะล็อกหนองบัวล็อกเทียนทะเล ถ่ายคลิป ให้เบิ่งจักหน่อย ถ่ายคลิปให้เบิ่งจักหน่อยค่ะ แคปหน้าจอไว้เอาไปเบิ่งใส่กันเด้อค่ะ ค่ะ มักเบิ่งหลายๆตัวใส่กันเนาะ มักบ่คือกันเนาะพี่น้อง พิจารณาเอา เลขลับน้ำโสมกับเจตาพารวยค่ะ กับเบิ่งใส่กันอีกคือเก่า ว่าชอบของผู้ใดชอบก็จัดเนาะค่ะขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ทั้งเลขลับน้ำโสมเนาะล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะแล้วก็ เลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องน้อยๆของเจตา แล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะมากดไลค์กดแชร์แล้วก็มากดติดตามเนาะค่ะถ้าชอบแนวทางก็ พิจารณาไว้ติดตามไว้เนาะค่ะแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพราะว่าจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆถ้าเจตา ลงไป กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ จะได้เห็นเลยเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะโชคดีสองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะ แล้วก็ขอให้มีความสุขค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางไปขอให้มีโชคค่ะกลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ